แต่มึงต้องคิดกันว่าพร้าวกี่ปีว่างเราอีขึ้นได้ผลผลิต พร้าววัน10 ปีว่างอีเป็นลูกมึงอายุเท่าได้แล้ว
63แก80แล้วขึ้นเปล่าหรอเนี่ย
ปลูกพร้าววันนี้กินวันนี้กินไม่ได้
กินได้
กินเพื่อ
กินโลกติดโลกกันเนี่ย เราคุดขึ้นมาแกงแล้วเลยเคยว่าเลยเนาะ เราปลูกตั้งแม่มึงกูปลูกในป่าต้นยางพอม
พี่หนูนุ้ยอายุมากแล้วแต่มีแฟนเยอะพี่นุ้ยทำยังไงอ่ะ
เล่นเควสครับ ฮะ
เฟซบุ๊กนี่เหรอ
ครับ จะไม่นี่ก็เล่นเควสเป็น
จริงเหรอพี่ที่ไหนอ่ะ
ลุย หน้าโรงนั่นแหละหนังรูดคนๆตาด้านเจียงกันเครื่อง
อะไร
ตัวจำก็ พอยกขึ้นตับอู้แล้วจำหน้าไม่ได้ไม่รู้เคย
ทำไม
ปิดแม่ เห็นแต่คิวดิ จะไม่นี่ก็เล่นเควสเป็นแล้ว
เหรอ
ครับ
โอ้เก่งนะ
เก่ง เดี๋ยวมาตัน เห็นไหมเจงคนแก่ๆจะไม่คนแต่จงกล้าแต่วันเรา คนแก่แต่แรกไปไหนต้องป่าเจียนมากถ้าไม่ได้ป่าเจียนมากก็ไม่ปล่อย แต่คนแก่เดี๋ยวนี้ไปไหนต้องไปแท็บเล็ต
โอ้
แล้วถ้าอยากมากโลดเลย ไปที่เพลสโตร์ มันขึ้นว่าโหลดมากกู
แต่ตาหน่วยน้อยไม่ยัน
กดเลยนะ
กดเลยมากเนาะ ไล่นี่มันเกลื่อยไรตัวนึง
ไล่ก็มันยาวๆไกลๆงูแต่ว่ามันไม่เกร็ด
ไอ้อันไล่ไอ้เปรต ไล่ มึงเคยได้ไล่ไหม
อ๋อกูเนี่ยจมได้ไล่มัน กูลงแต่ละครั้งไม่ตำแต่โอ้ คืนว่าควนตอกไปตีไปน้อยหลอกวานใต้รูปแล้วโพด เลือเจือมึงว่าเกลือนจ้องแว่นได้รอยว่าลอยกู อันแต่แจ้งใกล้กันปันลัวเนาะ
อย่าเปรตละ โอนก็มีเพ
ยังเป็น
โลดได้มาก
ก็โลดได้
สมมติว่าแม่เต้ากูอยากมาก แต่ว่าแกไม่มีโปรแกรมโหลด
ก็ให้ยากูแจ้ไปไง
แจ้ได้
ได้ ห้องกี่ไล่บอก
แจ้นี่คืออะไรตัวนี้
แจ้ก็คือการส่งต่อ ถ้าเตียงได้ข้อความอะไรดีๆหรือว่าใครโพสต์ได้ร้อยๆช่วยกันแจ้คือส่งต่อ
อ๋อ
มึงอีส่งต่อมาก้องกูเปียแล้ว
ไอ้ร้อยแจ้ ไม่เอาแล้ว บาท
ไอ้ติงนี่ไม่ตันจะไม่เลย เพื่อนก็เล่นเควสเป็น
กูกรานปอดไหวเสียการนำประปาดีวะ เสียกาคอยเดือน700-800บางคนเดือนเป็นพันมันสิ้นเปลืองโดยไรประโยชน์เราคนแก่ไม่ใช่รอยทำอะไรได้
โอ้ไม้มันมีเลยบางทีก็รายวัน จะมักเป็นรายวันก็ได้รายเดือนก็ได้
พอนี้
สร้างก็จะเครื่องแต่ตัวจับ
รุ่นน้อยที่เล่นเควสจำจุ้ง ก้องกูก็จำจุ้ง
ก้องมึงมันติดฮีโร่อยู่กันนั่น เห็นรุ่นยังไกวใจวายไปเปื่อนกี้นี่
มวยไทย จำจุ้ง
ไอ้โกนก็ได้ไอ้โกนตอนนี้ไอ้โกนมันตึงไอ้โกนฮอกแล้วนะปี58เดือนมกรานี้
ไอ้โกนฮอก
ถ้าจำจุ้งตอนนี้จำจุ้ง5เฮ็ด
เฮ็ดได้มั้ง
เฮ็ดแกงเฮ็ดแหมม
ร้อยไอ้ตาเหมือนเปรตคุยเปลวมันแต่ได้เฮ็ดปลวก พอเล่นได้ กูกดไปเร็วแต่กูทำไม่เป็นมันเราก็สมัครปลูพี่เท่งทำไม่เป็นล่ะไม่เป็นครับ ก็ทำเพื่อหนุ่ยเล่นเควสเล่นไล่
กันจะมักโลด
โลดตีน้อยโลดแอป
ทำไมครบ ไม่ใจแอปหน่อยคือ ไม่กล้าใจได้พุทธ
เพราะวันมันได้ผลประโยชน์เลยมั่งและได้ไอ้ปนัน
หอมได้ละจริง
กูเห็นคนเต็มโยเวอร์บาจุนหมดแล้ว หันตะไคร้เตียวตามยิงผมตายล้น พอไปตรงไหนเช็คอิน โรชาติแล้วไม่ตายเหรอ กูถ้าเป็นหม้อแลดวงกูกว่าป้ากูก็เป็นเพื่อนในเควสก่อน2 เดือนแล้วกูตายไอ้ปูก รอยกูโรชาติ ฮันก็เป็นเพื่อนกัน บ้าหมดแล้วคุณ หลังตีปูอายุ70เป็นเพื่อนกับล้าน กูเห็นแต่กันวันนี้มาหนังหัวใจไม่แดงเดี๋ยวตอนนุยรับปูเป็นเพื่อนคนวะเร็ว
ใจแอบอยากไม่ได้ขอป่ะ แกงได้ต้องกำหมูเปล่าเรา ต่อแล้วเปียกโลแล้วแกบ้าไปนำแรง ลูกเกยปกติรอบบานตกปี
ค่ะปกติเดือน10นี่ก็ไม่ปาดเลยนะ ฝรั่งงานเดือน10ก็เรียกว่าวันเชดปลิง
จริงเปรตแต่ปกี้เชดปลิงนะ ทำให้มันเปลี่ยนไปเพื่อ พอโลเกยยันอยู่บางนอก
ค่ะ
อยู่ประเทศไหนอะโลเกยยาย
อยู่ประเทศอะไรนะประเทศติวน้ำติดแบดนั้น
ประเทศไรหูน้ำติดแบด
ไอ้สวีเดน
ใช่ต้องสวีเดนหรอ
ไม่สู้ปลอดไง วีเอเดนไปเลยนี่ตามใจไปตรงบนก้อใกล้
อ๋อ
อ๋อ ยายเคยไปมั่งมาอย่าเมืองนอก
ใครอย่าเดียนเหรอ
เออ
ก็เคยไปมากลางนึงนะ นานมากแล้วตัว นี่ไม่ได้ไปนานแล้ว
อ๋อ ไปเตี๋ยวเตี้ยวในมั้งอะโยม
ก็ ไปเลยประเทศนะ
บายไม่เมืองนอกอ่ะ
มันก็ พูดยากอ่ะ ตามว่าใบไม้เหรอมันก็ ไก่รัดนัดกงม่วนเนาะ
ไกลปื้อ ร้อยจริงหมด เดี๋ยวยายไปเตี๋ยวในประเทศ
กาไปเตียวเตยุโรป ไปเตียวเตยุโรปไปประเทศตัวใหญ่มัน
ใจหวานควัก ก็ว่าประเทศเยอรมัน
อ๋อนั่นแหละอยู่มันไปไล่ประเทศน้องไปเตียวประเทศแก้มยา
ตรงไหนลาแก้มยา
โยแกกับโป้แล่นนั่นนะ
วายแก่แก่กันจะมันดีตองกันเนี่ย ดีตั้งเพของแก
ฉันอยู่ไม่จีได้นะมึงนอน
ใจอ่ะ
ไม่จีเหมือนมันเรา
เปกี่ตายไม่รู้ใจโยโย่
ดีๆนี่นำแกงจูนแล้วก็มาเต็มเป็นวัน
อ้อ เขาเรียกที่มา
อ๋อล่ะ
เออ
ฉันไปอยู่ได้3 วันปากแตกหมดเลย
อากาศหนาว
เปื่อนต่อย
เออสมควร ที่แตกไปตึงโนโยบ้านเรากันได้ต้อยกันแรกบายแบบนี้ เห็นตึงไปตอนไหนลาวาโยมประเทศนอก
จะดีกวักเสือหน้าตัวดิ ไม่ไปเลยอาจารย์เนอะชีวิตนี้ถ้ายังไม่ตายก็ไม่ไปหรอก
ใช่
รอบหรอก ไม่ใช่เหมือนบ้านเราเราเสียที่ตายตอนคุ้นกวงนั้น
ตอนไรก็
คุ้นกวง
ขึ้นเครื่องก็ขึ้นเครื่องบอกคุ้นกวงเลย
ไม่แบบปูดแบบนี้ไง เสียที่ตายนี่ตอนคุ้นกวง ตอนนั้นนะคือลูกสาวมาส่งมามีก่อนคือมามีอยู่ไม่นานแล้ว
เดี๋ยวคุณปัดมามีนี่กินอะไรจักตัวจ้ะ ป้าก็แล้วแหละ อ๋อลูกสาวมาส่งตีน้อย
ที่ airport
ไอ้ไรก็
airport หอนการติดสนามบินไง มาตึงสนามบินคุ้นกวงตอนขึ้นดีนี่
ขึ้นดี
กาไม่เจ็บไส้แอกหรอก
ว้าวเลย
ขึ้นดีกาพอบินมันสักปักตุ้งญี่ปุ่นตอนนั้นเลยพอตุ้งญี่ปุ่นตุ้งที่นี่ฝนตกอย่างแรงเลยตุ้งหลอบินนั่นปีกเปียก บินไม่หลอดแหวจอดบนยอดเนี่ยก้า
เอ้า เรือบินมันตักแตนเนอะ
แปลกแปลกปี ก็เลยไม่กล้าไปนะ อยู่บ้านเราก็บายว่าเรา
พอนัน
กา
เดี๋ยวนี้มาแต่กรุงเทพมารถร้อย
ก็มาเกลืองแต่เกลืองในประเทศอ่ะมันมีน่ากลัวแรงกี่ไหมมันไม่ไกล
มันตายได้เปรียกันแล้ว
มารถร้อยอะมากวงอะ มาลูกสาวไม่ให้มาเราก็อยู่กรุงเทพแต่เราไม่อยู่ไงก็เลยมา ก็เลยลูกสาวให้เด็กมาจ้องติดสนามบินหัวลำโพง เนี่ยมาลงสนามบินกล่องเตงนี่โอ้ยัง หลอดบินอะไรไม่รู้ยาวนี่ใจบินหลอด แต่มันแก้ไปบนต้นแต่อันในต้นมันเป็นแรกพอแล้วไม่หลอดกล้วย
ตัดยางเหลาแก้วกูแม่เปล็กปีไม่ขึ้นได้เจ้าเลยกู จอยคนตกอีไต หยุดจะมั่งตัดแรงหน้าแรงนั่งนั่งนานๆมานั่งจำ แล่กันแล่แต่กูยางต้องตัดแต่เราเจ้าเกษตรกรไม่ตัดยางที่กินไรกว่าบ้าเลยอาชีพก็คือ
ตัดแต่นั้นยางมาให้ตัดเสีย
ของกูร้อยแล้วของผวนของอาเจ้าเว้นเจ้ากูไม่ที่มาเจ้ากูเล่าไม่เว้นเลย
วันเนี่ยมั่งไงแต่อย่างไร
ยางดาวแล้ว ผีโบนู้โบน้องน้องต้องคนนู้นะ ไอ้ร้อยแต่กูบ้าว่ามันเกลื่อนละ แล้วไม่ใช่ผีเปือนผีเปือนได้หลายดิผีโบนู้ ผีเปือนนั้นต้องผีมึงเพราะมึงมันเปือนกู ถ้าผีมึงมันผีเปือน แล้วว่ากูผีเปือนว่ามึงมันเปือนไม่ใช่ผีขอยแรงตา
นักเลงมาน้อย มาน้อยมาตะกยา มาเต็มวัดโรมาน้อยมา นี่กว่าใจเมืองน้อยหลาเปียก
พระราชนครห้วยขวางไม่ใช่ค่ะ เสด็จพี่บางบัวทองจะมาหาน้องดินแดงเมื่อไหร่เพคะทูลกระหม่อม
อย่าเปลดหลัง กูตีไปออกปากเกล็ดเนี่ย มาน้อยเตอ มาแรกไม่นาก็ตามนะ วันนี้เตอมาแต่น้อย
ไม่รู้
โอ้ แล้วตึงนี่เจอไรอะวะ
ข้าวพ่อเคยอ่านพ่อเคยอ่าน
เจอไรอะ
เจอแข้ง
โอ้ไหนแข้งวับ ก้านปลื้อวับ ไหนแข้งนะ
วับ
แน่ โลไว้ไปปะนั้น แต่มาจอยอะ
ไม่รู้
อ๋อ บ้านอยู่น้อยอะเธอ
ฮะ
บ้านอยู่น้อย
อยู่ไอ้ร่น
โอ้โหว้าว นี่มากับก้อย
แววแววพ่อมาทวน
มาทวน
วับ
ลูกก้อย
ลูกพอนะ
ลูกพอเฮ้ แล้วแม่มีไม้อะ
ฮะ
แม่เธอมีไม้
เฮ้พอว่ามี
อ๋อ ไอ้อยู่น้อยอะแม่
เฮ้พอว่าแม่ใจแวพ่อไม่เกิดลูก
นั่นแม่มึงตายแต่มึงไม่เกิด
วับ
แต่มึงลูกก้อยอะ
พวกไม่เท่า
อ๋อ
ผมเลยกรุ่นนี้
รู้แล้วละ กูรู้แหละแม่มตายแหละมึงไม่เกิด นี่ลูกแม่เต้านะ
อันนี้
เดี๋ยวพอลูกก็อย่าพอมึง
ฮะ
พอลูกก็
แววพอลูกยา
เออโต
ยาได้ก็พอได้
เดี๋ยวพ่อมึงละ
พ่อเราไม่ได้
ไม่ได้เต็มควรตั้งเรื่องละ ลูกเจ้าใหญ่ตัวน้อยแต่ไปอยู่กรุงเทพ
ก็ตัวน้องเปือนไงตัวเล็กอ่ะ
ตัวน้องเปือน
กา
อ๋อ ไปทำไรอยู่หนูอ่ะ
ก็ไปเรียนหนังสือ
ไปเรียนหนังสือ
กาไปเรียนหนังสืออยู่กรุงเทพ ลูกเจ้านี่แข็งนะ
แข็ง
กาฉันบอกเลยว่าลูกเออแม่นี่ลำบาก ปันปื้อก็ตามแต่ลูกเรียนตั้งใจนะลูกอย่ามีหลักในวัยเรียน
อ๋อ
ได้พวกแล้วจ้ะ
อ๋อ ได้ตอนน้อย
ตอนปักเตียงไง
ก็ไม่เกี่ยวกับวัยเรียนนะคือเขาปักแล้วอ่ะ อันนี้ว่าหัวลงต้องรอนัดกับแม่มแก่เลี้ยงปุ่นนี่เจือกลัวไป โอ้ยังกลั้นก็แล้ว จำแม็ดก่อน ได้แควนแล้วลูกสาว
ค่ะเราก็ไม่โตนะก็ไปเรียนก็ไปทำงานเองอ่ะ
ลูกสาว
ค่ะ ไปเรียนล่ามอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบกินดูตา
อีแรงบ้านเราไม่ได้ถือ
เปล่าในปูนไม่ได้
ห้องตะการ ไปเรียนราม
กาตอนนี้จบล่ามแล้วก็ทำปริญญาตรีแล้วนะ
จบปริญญาตรีแล้ว
กาตอนนี้ออกมาอยู่บ้านก็ว่างๆก็ต่อกศนไปด้วย
อ๋อ ให้จบปริญญาตรีไปต่อใช้กศน
แบบว่ากูลอมหัวกวาดปืนไงถึงก็ทวนความทรงจำ ความทรงจำก็คือเลือนหายไง
อ๋อยังกันลาว นี่ได้แควนแล้ว
กาแต่งงานแล้ว
ให้ลูกเก้ยอยู่น้อยอย่าโยม
อ้าวลูกเก้ยไม่ใช่คนบ้านลาวเนาะ ลูกเก้ยอยู่ประเทศนอกเนาะ ลูกเก้ยไว้หยอดไม่เอาลูกเมานำตอมไม่ตาย
อ๋อลูกเก้ยอยู่เมืองนอก
กา
อ๋อ อยู่ที่ไหนอย่าลูกเก้ยมาไม้ปีนี้บ้านเรา
ป้าปือก็
ว่าลูกเก้ยลบบานไม้เดือนสีเป็น
ปกติลูกเก้ยจะกามทุกปีนะแต่ว่าปีนี้ไม่ลูกปู
จอย
ก็ไม่ได้กอบอ่ะ
ลูกเก้ย
ค่ะลูกเก้ยไม่ได้กอบอ่ะ
จอยไม่ได้กอบอ่ะ
ยังแต่อึงอ่างอ่ะ
ใจแอบอยากไม่ได้กอบอ่ะ แกงแต่ต้องกำหมูเปล่าเรา ต่อแล้วเปียกโลแล้วแกบ้า